สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับอาชัยจะมาแชร์สูตรการทำเค้กสุขภาพนะครับ เค้กวีแกนจากธัญพืชนะครับถั่วต่างๆนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ เยอะที่สุดคือธัญพืชถั่วต่างๆ เราจะทำเป็นถั่วแดงอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถั่วเขียวอย่างเดียวก็ได้ ถั่วดำอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่วและญี่ปุ่น อาชัยลองมาทุกอย่างแล้วครับ ทำเดี่ยวๆเนี่ยก็รสชาติดีทุกอย่างครับ แต่วันนี้จะทำเป็นธัญพืชรวมนะฮะ กฎมีอยู่ว่าอย่างนี้นะครับ ถั่วที่เราจะเอามาใช้เนี่ยคือถั่วที่สุกแล้วนะครับนึ่งสุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ทั้งหมด 150 กรัมนะฮะ ในกรณีที่ถ้าเป็นถั่วสดนะฮะจะเป็นลักษณะของถั่วเม็ดเขียวๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือถั่วและญี่ปุ่นนะฮะ หรือถั่วลันเตาเขียวก็ใช้ได้นะครับ แบบสดนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้อร่อยเหมือนกัน ถ้าใช้อย่างเดียวก็ใช้ 150 กรัมไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยหาได้ก็ถ้าหาไม่ได้นะครับ ก็ไปดูที่แมคโครนะครับของ Arrow เนี่ยมันจะมีแบบแกะไว้แล้วแบบนี้นะครับ ฟิตมานะครับ ก็จะใช้แบบนี้เลยนะแล้วก็นะครับ อันนี้ 20 กรัมนะฮะ เมล็ดฟักทองนะฮะ เมล็ดฟักทองเนี่ยจะช่วยให้เค้กเนี่ยมันมี texture ที่หนืดแล้วก็มีความใกล้เคียงเค้กทั่วๆไปมากขึ้นนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ชัยลองมาแล้วนะครับ ไม่ใส่ก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วอาชัยต้องการสารอาหารในเม็ดฟักทอง เพราะมันมีประโยชน์มากนะครับ เป็นธัญพืชที่ดี มันเป็นแหล่งแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ซิงค์นะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก โดยเฉพาะคนที่กำลังทำ diet ลดความอ้วนเร่งกระบวนการเผาผลาญหรือเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็ตามนะครับ ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับ 20 กรัมนะฮะ แล้วก็แป้งข้าวโอ๊ตนะฮะ แป้งข้าวโอ๊ตเนี่ย บางคนสงสัย เอ๊ะ แป้งข้าวโอ๊ตไปหาได้จากไหนอาชัยซื้อได้ที่ไหนนะครับ มันหาไม่ค่อยได้หรอกครับ เราใช้ข้าวโอ๊ตหยาบเลยนะฮะ ใช้ข้าวโอ๊ตหยาบแล้วเอาไปปั่นเลยฮะ ปั่นแห้ง ปั่นเป็นออกมาเป็นผงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ใช้ 50 กรัมนะฮะ 50 กรัม แล้วก็เราจะใช้นมธัญพืชอะไรก็ได้ที่เราจะเลือกมาใช้นะ อันนี้อาชัยเลือกนมถั่วเหลืองซังซังนะครับ ใช้ 300 ซีซี ใครจะใช้นมแอลมอนด์ นมพิทาชิโอ หรือกะทิอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ที่เป็นของเหลว 300 ซีซีนะครับ น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ขอน้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับ เอาเป็น Low GI 20 กรัมนะฮะ เกลือดำสักปลายช้อนนะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดมีเพียงแค่นี้เองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างนะครับใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับซึ่งจะต่างกับการทำเค้กเบเกอรี่ทั่วไปนะครับเขาจะไม่ใช้โถปั่นนะครับแต่เขาจะใช้เป็นเครื่องตีใช่ไหมครับอันนี้ของเราจะใช้โถปั่นนะครับเราจะปั่นให้เนียนเลยนะครับใส่ลงไปทุกอย่างเลย จากนั้นก็ขึ้นปั่นเลยนะครับทีนี้การปั่นเนี่ยนะครับถ้าเป็นเครื่องปั่นรุ่นที่มีวัตต์สูงๆรอบจัดเนี่ยจะดีมากๆนะครับเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนืดนะครับหนืดกว่าการทำเค้กแบบปกตินะครับเราก็จะใช้เครื่องปั่นที่ค่อนข้างแรงอาชัยก็จะใช้เป็น NewTX รุ่น Armor นะครับเป็นรุ่นที่มีรอบที่จัดมากนะครับ พอได้ส่วนผสมที่เนียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมเทใส่พิมพ์กัน จากนั้นเราก็เทลงพิมพ์เลยนะครับ เพื่อเตรียมที่จะอบ ส่วนตัวพิมพ์นี้ถ้าเป็น พิมพ์แบบโลหะก็นะฮะโลหะเคลือบทาน้ำมันมะพร้าวสักหน่อยก็ได้นะครับที่พิมพ์นะฮะหรือถ้าเป็นพิมพ์ซิลิโคนก็จะใส่ได้เลยนะครับ เมื่อใส่พิมพ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาเข้าเตาอบเลยนะครับเตาอบนี่เบิร์นไฟให้ร้อนไว้ก่อนนะครับก่อนเข้านะฮะ ใช้ไฟ 185 องศานะครับที่ 40 นาที เท่านี้เองครับในการอบ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเค้กก็จะดูฟูขึ้นมานะครับ โอ้โห ดูครับ เสร็จแล้วครับ กำลังร้อนๆเลยเดี๋ยวรอให้เซ็ตตัวสักหน่อยมันจะยุบลงมาสักหน่อยนะครับ ตอนชัยเทออกนี่ เบี้ยวนิดหน่อยนะครับคว่ำลงมาแรงไปหน่อย มาดู texture ของเนื้อกันนะครับว่าจะเป็นยังไงข้างใน ว้าวควันออกเลยฉ่ำมากครับ ฉ่ำมากแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ยนะฮะโอ้โหดูนะอาชัยขอลองชิมสักหน่อยนะครับ อือหือ รสนี้รสธัญพืชรวมนี่สุดอร่อยเลยอร่อยมากๆมันลงตัวแบบสุดๆเลยครับทำแบบเดียวก็อร่อยนะแบบรวมก็อร่อยโอ้โหเป็นเค้กที่สุดยอดมากในสายสุขภาพจริงๆนะครับถ้าเค้กสายคลีนนี่ขนาดนี้ใช้ว่าผ่านนะฮะรสชาติขนาดนี้นี่คือกลางๆเลยนะฮะรสชาติดีแต่ใครอยากไปปรุงหวานกว่านี้หรือจะลดจะเพิ่มอะไรนะนี่คือ guideline เลยนะฮะไปลองทำกันดูนะครับอาชัยขอมอบสูตรนี้ให้กับทุกคนที่รักสุขภาพนะครับ